ซักที่เขาชื่อว่าร้านสบู่
ขี้ตรงนี้
บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาประมาณสัก6 โมงเย็นฮะเวลาคนยังพลุกพล่านเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกร้านเนี้ยมันอยู่ที่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องเถียง
นะครับพวกเด็กๆน้องๆนักศึกษาก็เอา
ขี้เยี่ยวให้เรียบร้อยเธอขี้ไปขี้เยี่ยวนู่นไม่เป็นที่โบ
ตู้ ผู้หญิงนะเอามาซักที่เนี่ย ผู้ชายคนนี้คงจะรู้
มาตรงนี้
คงจะรู้แหละว่าไอ้ร้านซักผ้าที่ว่านี้
มาตรงนี้อยู่ตรงนี้ถ้ายังไม่ขี้เยี่ยว
นักศึกษาสาวๆเนี่ยเขาจะเอาเสื้อผ้ามาซักนะครับก็แอบในจังหวะที่คนพลุกพล่านไม่สนนะนี่เขาเรียกว่านั่งสกายแลบ
ยังไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้ ดูมันดูมัน
ก็เปิดตู้ซักผ้าเอาไปทีนี้
ดูมัน
ทีนี้ เมื่อหยิบไปปั๊บคุณผู้ชมนะฮะสักพักหนึ่งนะ
พอตูดเธอรั่วโบ
ผู้ชายคนนี้เอากางเกงชั้นในเขามาคืน
พอกินเสร็จก็ต้องขี้ขี้จะเยี่ยวเยี่ยวขี้เสร็จก็หิว
แต่มาคืนในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม
เถียงอีก
สำนึกหรือสำเร็จแล้วก็ไม่รู้
ดูมันทำ
ใช่ใช่ใช่คือมันมีรูโบตรงที่เป้าของกางเกง
ตรงนั้น
มีรู มันมีรูที่เป้ากางเกงเอามาคืนเขา ทีนี้เขาสงสัยว่าโอ้สงสัยที่ลึกที่ลั่นอะไรไม่รู้ ไปเจาะกางเกงเขา แล้วก็เอามาคืนเขา และอย่างนี้ใครได้